พรยาสานากตตาพุทธเชตวามารังสวาหานางจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันทังกะราทโยพุทธาอตา ทวีสตินายกาสัพเพปฏิธิตาไมฮังมัทธเกเตมุนิสราสีเซปฏิติโตไมหังพุทธโธธรรัมโมทวิโลจะเนสังโคปฏิธิโตไมหังอุเรสัมภคุนากโรหาทะเยเมอนุรุธโธสารีปุตโตจะราขิเนโกนทันโยปิถิภาคัสมี โมคาลาโนจะวามะเกทักขิเนสะวะเนไมหังอาสุงอานันทะราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุพาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิด ทิพาคัสมิงสุริโยวาปพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโซพิโตมุนิปุงคะโวกุมารากัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโซไมหังวาทะเนนิจังปฏิทาสีคุณากะโร คุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปันจะอิเมชาตานาราเตติลากามะมะเซสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชินโนรัสาชลันตาสีละเตเชนะอังคามังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสีทาขิเนเมตตาสุตตะกังทชักคัง ปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันถาโมรปาริตตันจะอาตานาติยะสุตตังอากาเซชะทะนางอาสิเซสาปากรสันทิตาชินานานา,นาวาราสังยุตตาสัตตบ ปาการะลังกตาวาตาปิตาทสัญชาตาพาหิราชตุปัถาวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสาธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชามะชัมหิวิหารันตังมหีเะเล สัทาปเรณตุมังสเพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวามันโตสุขคุตโตสุราโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุพาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรารโยสัทธรรมานุพาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเรตี